จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อเขาจักหน้อยหมู่บ้านนี่
พวกเขาหลายว่าสองน้อย
เออว่านขี้ลายเนาะ เข้าสองน้อยบ่มีบนล่างของเสี่ยงเงิดกับเข้าสองน้อยคือกัน แต่ว่าตัวเจาะแล้วเข้า ตัวเจาะเข้า สี่น้อยอยู่ ตัวเจาะแล้วเข้าดีอยู่หมู่บ้านนี่แต่ว่าตัวเอ้ยบ่แม่น ตัวเจาะเข้าสองน้อย แต่ว่าตัวรูดตัววิ่งแล้วเข้าสี่น้อยอยู่ เอาพอได้คะกันไป ของลุงหมาน ของลุงหมานเขาบ่หมู่บ้านนี่ เดี๋ยวตรวจเช็คของลุงหมานก่อน 9260อ๋อของลุงหมานเขาอยู่เนาะ กาชาด โอ้กาชาดบ่แม่น118กับ12บ่เข้า892กับ60บ่เข้า มีแต่50 693กับ47บ่เข้าอีก666กับ64เอาปกติแล้วเข้า โอ้ปกติเข้า6 VIP 623กับ57 57โอ้หักเข้า ของลุงหมานเข้าหมู่บ้านนี่ ของลุงหมาน หลุดกาชาดหลุดเฉพาะกิจ หลุดพิเศษ ไปเข้าปกติกับ VIP ปกติเข้ารูด6ได้สองขา VIP เข้า57เอา VIP เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชมครับปกติกับ VIP ของลุงหมานเข้า สรุปเข้าสองน้อย หลุดสามน้อยเอาแฟนคลับ FC เป็นข้อมูลในการติดตามต่อไป ไปต่อเฮาพ่อ เลขลักตัวใดพ่อ
90123
90123 3บวก ตัวประกบ4 5 6 7 8จับคู่บนล่าง 94 95 96 97 98 04 05 06 07 08 14 15 16 17 18 24 25 26 27 28 34 35 36 37 38 เลขวิน
95230
โอ้ มื้อนี้วันจันทร์เนาะ 95230 ระวัง 9 กับ 5 โอ้ ชุดนี้เป็นชุดลาวพัฒนาพร้อมตัวนี้ มาวันจันทร์ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชุดนี้เป็นชุดลาวพัฒนาพร้อมนะคะ ชุดนี้เป็นชุดลาวพัฒนาด้วยนะคะ เอาท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนพิจารณาเอา ขออนุญาตทบทวนตัวเลขแนวทางจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ ตัวเลขแนวทางฮานอยหุ้นลาว ใช้ได้ตั้งแต่ตี 5 ครึ่งจนฮอด 6 ทุ่มนะคะ สำหรับลาวที่ออกไปเมื่อกี้นี่ ปรากฏว่าสิเป็น 18 19 อิหยังนี่ล่ะ นี่ 1 ไปแล้วนี่ นี่ไปแล้วนะคะ เอาต่อไปสิเป็นหยังก็พิจารณาตามนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขหลักนะคะ สำหรับมื้อนี้ 90123 ตัวประกบ 4 5 6 7 8 จับคู่บนล่าง 94 95 96 97 98 04 05 06 07 08 14 15 16 17 18 24 25 26 27 28 34 35 36 37 38 เลขวิน 95230 ตัวระวังคือ 9 กับ 5 นะคะ อันนี้คือชุดตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนเงิด เซียนเงิดส่งมาหรือยัง แนวทางของเซียนเงิด ของเซียนเงิด ของเซียนเงิดบ่ทันได้ส่งมานะคะ ของเซียนเงิดบ่ทันได้ส่งมา เฮาเอาของลุงหมานไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ถ้าไผพลาดโอกาสแล้วมันสิบ่ได้ลงในยูทูบเด้บัดนี้ เอา บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เขามาเบิ่งอยู่ในกลุ่มไลน์เอาก็แล้วกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าถ้าผู้ใดพลาดในการลงช่องยูทูบแล้ว แอดจะเอามาลงในกลุ่มไลน์ กลุ่มไลน์ของเซียนเงิด กลุ่มไลน์ของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของลุงหมานนะคะท่านผู้ชมค่ะ มื้อวานนี้เข้าปกติกับ VIP มื้อนี้ท่านผู้ชมก็ตามลองมือ บ่ปกติกับ VIP บ่ มันสิเป็นช่วงๆ บางช่วงสิเป็นฮานอย กาชาดกับเฉพาะกิจ ตอนนี้กำลังมากับปกติกับ VIP เพราะฉะนั้นพิจารณาเบิ่งก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ กาชาดนะคะ วิ่งรูดที่ 2 กับ 1 ตัวเลขแนวทางที่เพิ่นจับคู่ให้มี 14 15 24 25 เฉพาะกิจวิ่งรูดที่ 2 กับ 3 ตัวเลขที่จับคู่ให้มี 26 27 36 37 พิเศษวิ่งรูดที่ 5 กับ 4 ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้มี 41 42 51 52 ปกติวิ่งรูดที่ 3 กับ 4 ตัวเลขที่จับคู่ให้มี 36 37 46 47 VIP วิ่งรูดที่ 6 กับ 7 ตัวเลขที่จับคู่ให้มี 69 60 79 70 อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลย แคปหน้าจอเลยนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมาน ซึ่งมื้อวานนี้เข้าไป 2 น้อย หลุด 3 น้อย เข้าปกติได้ทั้งสองขา เข้า VIP ทั้งตัวเจาะตัวรูดนะคะ ตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมกับของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ แอดก็ขอให้ทุกท่านทุกคนได้นำตัวเลขแนวทางไปพิจารณา ใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนากันแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากพ่อพรหมที่นำมาให้เจ๊นางได้เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคน ได้นำไปพิจารณา นำไปเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ